เฮ้ย
เออโปรลีกเว้ยโปรลีกเว้ย
โคตรไปเฮียมาดิ มาถอดกรงแกนน่ะอยากเจอว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเชิญเพื่อนมาดิเชิญไอ้คนเมื่อกี้มาดิมันเล่นเป็นนะมันเล่นเป็นเลยอะ
ไหนไหน
เออมาเว้ย พี่ไม่ถามเปิดมาดิ เดี๋ยวไปบอกเขาอะ
สวัสดีครับเล่นไหมครับ
เย้เสียง
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคครับ
พี่เช็คกลิ่นหน่อยพี่
น้องก็พูดแรงพูด
ตัวพี่ตัวพี่
แกหนีไม่ไกลเว้ยแกหนีไม่ไกลพวกเราแกหนีไม่ไกลเว้ย
ไม่ไกลนี่อะไรกูไดสามอยู่เลย
ตั้งมา
ดาวครับหน้าอ้วน
ขวา
โอ้ยโอเคครับเชอ
เฮ้ยทำไมเสียงเขาหล่อจังอะ
เธอมันอ้อมหลังแล้วครับเชอ กูหลุดได้ยัง
ไอพี่ผมไปชาร์จให้มาพี่
แล้วมันมาปิดเกมเนี่ยมันมาปิดเกมที่
โอเคน้อง
โอเคครับสุดหล่อ
ขอให้เจอโอ้ยครับเชอ
เสียงเขาหล่อจังอะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
นาฬิกาเขียวๆอ่ะ
โอเคครับเจ้าอ้วน
เบนเทน
โอ้ยครับเชอ เฮ้ยตุดสั่นเลยว่ะ
ไหวเลยพี่ไม่
เกมนี้เดี๋ยวเราแบกเองนะ
โอเคครับ
จุบด้วยจุบด้วยจุบด้วย
จุ๊บ
โอ้พี่เช็คกลิ่นหน่อยพี่
แปรงฟันแล้วครับ
โอเคครับ
กูไม่ไหว
ว่า
ฮะ
นะพี่ไปหาหลับหานอนนะพี่
โอเคครับ
ครับไว้เจอกันครับ
ครับ
ฮัลโหลครับเธอเขาเป็นผู้ชาย
ครับ
ครับ